คุณผู้ชมคะ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้พฤศจิกายนพลตำรวจโทกิติเชษฐ์กิติสาร สารวัตรสอบสวนสน.ทองหล่อ รับแจ้งเหตุชายตกที่สูงเสียชีวิต ตกลงมาที่ข้างบ้านในซอยสุขุมวิท 20 แขวงและเขตคลองเตย กทม รุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์เวรนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูที่เกิดเหตุพบเป็นบ้านปูน2ชั้นที่บริเวณประตูห้องครัวข้างบ้านพบศพนายติน เรืองกิจรัตนกุล อายุ 36 ปี หรือดีเจตินคลื่น 106.5 กรีนเวฟ สภาพศพนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ กางเกงขาสั้นลายขาวดำ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเพิ่งมาเปิดห้องพักของโรงแรมได้ไม่กี่ชั่วโมง คาดว่าเปิดหน้าต่างกระจกด้านข้างทางเดินชั้น 10 หรือชั้นดาดฟ้าชั้น 11 ของโรงแรม กระโดดลงมาใส่บ้านดังกล่าว โดยบ้านที่เกิดเหตุเจ้าของบ้านเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลจุฬา จากการสอบสวนเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุทราบว่าบริเวณดังกล่าวก่อนหน้านี้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว มีเหตุลักษณะเดียวกันเกิดขึ้น โดยครั้งนั้นเป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมที่ตกมาจากดาดฟ้าและร่างลวงมาที่บ้านของตน แต่ครั้งนี้ตนเองไม่ได้อยู่ที่บ้าน มีเพียงลูกชายที่เป็นทนายความอยู่บ้านเพียงลำพัง และได้ยินเสียงดังมาจากบริเวณจุดเดียวกันเมื่อในอดีต เมื่อลูกชายออกมาดูพบร่างของผู้ชายที่ตกลงมาจากที่สูงนอนเสียชีวิตคาที่ นับเป็นครั้งที่2ที่เกิดเหตุขึ้นก่อนหน้านี้ตนได้พูดคุยกับทางโรงแรมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าจะมีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำมีคนหรือสิ่งของตกมาในบ้านของตนได้อย่างไร แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการแก้ไข กระทั่งมาเกิดเหตุซ้ำอีก อยากขอให้ทางโรงแรมหรือสถานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหาแนวทางและวิธีป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องหรือมีผลกระทบกับเพื่อนบ้านเป็นครั้งที่3ส่วนจะมองว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือไม่ส่วนตัวไม่ได้มองในมิตินั้นเพราะลักษณะของคนที่เสียชีวิตคล้ายมีการพุ่งออกมาจากตัวอาคาร ด้านพนักงานโรงแรมระบุว่าขณะที่กำลังทำงานก็ได้ยินเสียงดังตูบเสียงดังบริเวณริมรั้วที่ติดกับเพื่อนบ้านทราบต่อมาว่าเป็นผู้ชายที่เสียชีวิตส่วนจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติยังไม่สามารถตอบได้อีกทั้งยังไม่ทราบว่าชายคนดังกล่าวเข้าพักที่โรงแรมตั้งแต่เมื่อไหร่รวมทั้งพักอยู่กับเพื่อนหรือไม่และสาเหตุที่ตกลงมาต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายละเอียดก่อนต่อมาเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ติดต่อพ่อและพี่สาวของผู้เสียชีวิตพักอาศัยอยู่ย่านถนนเจริญกรุงให้รีบเดินทางมาที่เกิดเหตุเบื้องต้นทั้งพ่อและพี่สาวไม่ทราบสาเหตุที่ผู้เสียชีวิตล่วงลงมาจากอาคารพลตำรวจโทกิติเชษฐ์กล่าวเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตมาเปิดห้องพักที่โรงแรมดังกล่าวคนเดียวตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนช่วงเวลา 10 นาฬิกาทั้งนี้ผู้ตายน่าจะกระโดดพุ่งเหลามาจากดาดฟ้าชั้น 11 เนื่องจากพบทรัพย์สินของผู้ตายบนชั้นดาดฟ้าสำหรับดีเจโกหรือนายตินเรืองกิจรัตนกุลเป็นนักจัดรายการวิทยุเกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2530 อายุ 36 ปี เคยได้รางวัลนาฏราชสาขาผู้จัดรายการเพลงและบันเทิงยอดเยี่ยมประเภทรายการวิทยุค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ